สำหรับในปีนี้ หลาย ๆ ท่านอยากจะหาของฝากที่เป็นมงคล เทศกาลปีใหม่เราก็จะมีกระเช้า เทศกาลคริสต์มาสเราก็จะมีกระเช้า แต่เทศกาลไหว้พระจันทร์ของเราก็มีขนมไหว้พระจันทร์ที่ทรงคุณค่าด้วยความหมายที่ดี ๆ ว่าหวยห่อห่าวเยี่ยนหรือหวยห่อกวยอี จันทร์กระจ่างฟ้ากลมเกลียวดอกไม้บานสะพรั่งหมายถึงความเบิกบานและความสุข เรามีหลายรูปแบบในกล่องเราก็มีความหมายดีๆ เพื่อเป็นการอวยพรกับผู้ที่ซื้อ กับขนมของเรา พิมพ์ขนม รูปลักษณ์ของขนม หีบห่อขนมหรือบรรจุภัณฑ์ล้วนเต็มไปด้วยความหมายมงคล อวยพร ผู้ส่งมอบและผู้รับ Miss and Take ความหมายดีๆ สู่เทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ